ติดตามป่ามดติดตามในเพจด้วยครับ
สวีดัสสวัสดีพี่น้องครับเจอกันอีกนะครับคลิปที่สองนะครับผม
ครับจ้าอย่างนี้ไม่ผมก็เป็นสิริมงคลนะ
หอมข้าวคั่วห่วยๆพี่น้องเอ้ยพ่อเอกเราก้อย
อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวแรกพอกัน ครับอยู่ที่บ้านคำสว่างตำบลคอนจังหวัดอำเภอคำชะโนด
เราก้อยเนื้อหอมหอมหอมข้าวคั่ว
อย่าลืมมาให้กำลังใจครับผมฝากช่องป่ามดลำเพลิน Official ฝากช่อง
แดงจึงครึ่งพี่น้องเนี่ย
เอิ้นเดียวมากินข้าวมา
กันชัยลำเพลิน Official ด้วยพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
กินกับพ่อใหญ่เอกแม่แขกเขาเมื่อแล้ว
อ่า
เอาผักหอมมาใส่ใหม่
อ่าบักพริก
นี่คือสีเผ็ด
ก้อยบักหอยมื้อนั้นแซ่บๆเด้
ที่เป็นแห้งได้อีก
บอก
ก้อยบักหอยมื้อนั้น
น่าเพจเงินล้าน
โอ้ย เงินล้านครับผม สาธุครับป่าหมดคอยสมพรปาก
อ่า
มันมันเป็นตุ่มๆบ่มือว่าบ่
ใช้เงินล้าน ยอดอย่างเงี้ย
เออไม่ว่านปกติมันสีแดดเด้อ
ตอนนี้มีหนีแหะล่าง <laughs> เฮีย
เดี๋ยวว่าเนาะมันจะนอน
อืม
นอนมวนอยู่พูดไปนอนทั้ง
เจ้ากินน้ำเพิ่มบ่ได้ดอกเพราะว่าออกเนื้อแล้ว
โอ้ขอยอยากคนโต๊ะไปเด้อ
ตอนลงเนี่ย
เป็นบ้านอนสิยางลงมาแล้ว
ไปนอนนั่งเทิงจ้ะ
พ่อ
เว้ยบ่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 
ละเมอเนาะ
พ่อกินเสร็จแล้วผมต้องกลับเลยนะ เดี๋ยวไปนู่นเลยนะ
ครับ
โอ้ขอบคุณพ่อมากขอให้พ่อแข็งแรงเดี๋ยวมากินใหม่พ่อวันหลัง
เดี๋ยวมือแดงพอกันใหม่ครับเดี๋ยวซิมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านไอ้ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเย็นพ่อให้บ้านผมด้วย
ครับ
สัญญา
อาจารย์
ได้นะ
จะไปมากินข้าวได้แล้ว
ไปพอกันไป
ข้าวได้แล้ว
โอ้
เดี๋ยวเคลียร์อันเดียวก่อน
ไม่เกี่ยว
มื้อนี้พ่อเอกแม่หน่อยเพิ่นได้ลาบงัวลาบ
ยังไม่
อันนี้ลาบหยังครับลาบหมูบ่
ลาบหมู
โอ้ลาบหมูก็มีเออลาบหมูก็มี
จะได้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอร่อยนิ่มเยอะเลย
ครับ
อ่ะ
โอ้ลาบหมูก็มีครับวันนี้
อันนี้ซื้อยังก็เหรอ
นางจ้ะ
นางเนาะอันนี้ไม่บ้านอันนางน้องสาวบ่
ค่ะ น้องสาวอยู่ว่า
อืม
เบ็ดแม่เฒ่าไอ้เอก
น้องอีหลีน่ะบ่
น้องอีหลี
แม่เฒ่าไอ้เอกมันบ่
บ่แม่น
คนละ
มอ
คนละ
คนมันบ่มันบ่คือมันน่ะผมโอ้
เป็นเท่าเอง
<laughs> ท่านนี่มาอันบ่เออผมจำคนผิดแล้วใส่แมสผมเลยจำบ่ได้คนละคนโอ้ไอ้เอกแล้วจมหาแม่เฒ่าไว้ได้เมื่อคืน
กลับมาเด้อบาดนี้เด้อโอ้ยพี่น้อง
มาก็หาไม่เถาก็บ่มาหาไม่เถา
จังว่าครับ คือบ่เห็นสอดบ่นี่
อ๋อแล้วครับผม
อาดพี่น้อง
อ่า อีกสักคลิปครับผม อีกสักคลิปครับ
อาดยายไรกินก้อย
นี่ดิบๆครับผมอาจารย์กินให้ดูหน่อยดินี่ครับ นี่ครับ เนี่ยมืออาชีพ
อื ม
หางสิงโต สุดยอดนะผมลองหน่อยดิ
เอานี่นี่คือกองเดียว
โอ้ปลาหมด
อ่ะ ดู
นี่นะเก็บไปไว้ทั้งคน
ตับบาน
อ่ะ ใส่ปลา
เฮ็ดบ่ต้องเอาขึ้นมาเฮ็ดไปเสียมันนี่น่ะ
ปลา
ข้าวเหนียวตามหน่อย
มีพริกผมบอกพริกน้อยบอก
พริกหน่วยมีอยู่ตัว ที่หน่วยหลังบ้าน มาอยู่ในนี้ก็มีพริกหน่อย
อะมึงเมียติมหีก้อยสิคุยเนื้อพี่น้อง
อ่าอาจารย์ กินด้วยกินได้ดิบป่ะ
ยังเดือด
อะ
กินได้ไหม
ผมออกแล้วครับ
นี่พักเนี่ย
ไม่กินนะ
เมื่อเมื่อก่อนกินเมื่อก่อนกินแต่ตอนนี้ออกแล้วออกเนื้อแล้ว
อ๋อ ผมกลับมากินต่ออีกไม่รู้เป็นไร
เออเอาไปทิ้งเลยเกลือหลัง
ออกเนื้อแล้วกินกินแต่หมูตอนนี้
เหรอ
เกลือเออนั่นมันหลัง
อืม
น้ำ
จะได้กินไปแต่แซ่บครับ
น้ำหมู่บ้านเลย
นี่ครับ เดี๋ยวจานใส่
ได้ไหมไอ้
บ่ปานนั้น
เดี๋ยวเอาไว้ไหน
ก็ใช่เม็ดต้นไม้ใช่
แดง
จังว่าหอมข้าวคั่วห่วยๆมั้ง
ออกเนี่ยมานะมานะ
ออกเนื้อ
ออกได้ก็ดีแล้ววะ
ไม่กินสตอกันบอกเดี๋ยวจะปาดให้
เดี๋ยวไปล้างมือกินข้าวกับพี่น้องบัดนี้ลาบหมูใครอยู่มีลาบหมู
อร่อยมาก
บ่ได้แวะตลาดว่าสิซื้อบักหอยแครงว่ามื้อมื้อนั้นมื้อนั้นพลาดบักหอยแครงเลยมื้อนั้นแหมมาเอารถงวดที่แล้ว
อะนี่ไงลาบหมูพระเอกวอใจ
ไปล้างมือครับ
มา
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะพี่น้องครับเรียบร้อยครับมื้อนี้แซ่บหลาย
นี่ครับบรรยากาศก็จะ
ลาบหมูนะครับ
นี่ลาบหมูนี่หมูมีเด้
ขอบคุณพ่อเอก
กินลาบงัว
แม่หน่อย
หน่อย
ขอบคุณเจ้าภาพมื้อนี้ครับผม
ถ้าไว้สามเดือนพี่ครับ
โอ้ คือเป็นตาฮักเป็นตาซังแท้นี่
สามเดือน
อืม
อันนี้รูปน้องอุ๋งอิ๋งเบิด
อุ้ยเก็บไว้เยอะนะแม่แม่หน่อยเก็บไว้
แล้วบ่ครับนี่แม่นบ่นี่
ใช่เก็บไว้เพียบ
เพียบเลยนะ
เด็กชายอุ้งหญิง
เออ
เด็กชายอุ๋งอิ๋งจ้ะชายอุ๋งอิ๋ง
เออเด็กชายอุ้งอิง
ไหนๆเหมือนเด็กชายอุ้งหญิง
คือเป็นตาซังแท้ว่ะ
ชายอุ๋งอิ๋ง
นี่แหม
เด็กชายอุ้งหญิง
อีหลีเด้อเนาะ
นี่เด็กชายอุ๋งอิ๋งเห็นไหม
เออ เห็นไหม
อืม
คือผู้ชายเหรอ
คือผู้ชายอีหลีว่ะ
สงสัยขี่สงสัย
คืออั่นอาตี๋นี่แหม
เออ
เออ
คืออาตี๋แหม
นี่เด็กชายอุ้งอิง
หูใหญ่ๆในคนมีบุญพี่น้อง
นี่ขี่สงสัย
โอเคครับแฟนคลับ
หูใหญ่ๆหูใหญ่ๆคนมีบุญ
FC ครับ สุดยอดคุณแม่มาให้ดู
อืม
นี่ครับ ภาพเก่าๆ หาดูยากครับผม โอเคครับ
ยังมีอีกเยอะกว่านี้อีก นี่นี้มันน่ารักจริง ๆ เลย แต่โตมามันน่าตี
เนาะคือผู้ชายเนาะคือผู้ชายอีหลีเลย
โตมายิ่งน่ารักเลย
น่าตี
ลูกสาว
น่ารัก
น่ารักมีแต่คนรัก มีแต่คนรักทั่วโลกเลย
โอ้นี่รูปพ่อเพิ่นเด้อกี้
พ่อเพิ่นที่เป็นหมอลำ
อ๋อเป็นหมอลำ
แม่น้อยลำบ่เป็นดอก
แล้วเราเราเป็นหมาล่ำอยู่ไสครับ
อยู่ในอิหยังเพชรพิณทอง
โอ้อยู่เพชรพิณทอง
เพชรพินทองนะครับอยู่เพชรพินทองแล้วอัน
นะครับอันนี้คือ
แล้วเคยเคยไปเพชรพิณทอง
เราเฮ็ดหยังครับอยู่หั่น เราเราเฮ็ดหยังครับ
เนาะบ่แม่นเลาเป็น อั่น แสดงตลกบ่
เป็นตลกหรือเป็นนักดนตรี
บ่รู้จ้ะ รู้แต่ว่าเคยไปนำ
ก็เป็นน้ำเพชรพินทอง
แม่น หือ จักมันชื่ออิหยังบุนี่ข้อยจำชื่อมันบ่ได้ละข้อยเลิกโดนแล้ว
เอา
เอ๊ะ
อ้าวชื่อสนองชื่อจริงน่ะ
พ่อใคร
น้องหอมหวล
ใครอะ
อ๋อพ่อสนอง
เป็นตาเป็นตาซังคักพี่น้องมื้อนี้ล่ะ
อืม
พ่อสนอง
มื้อนี้
แต่ว่าชื่อในวงการนั่นบ่รู้
ใครใคร
มันเปลี่ยนหลายหลายชื่อ
ถามถึงถามถึงใครอะ
โอ้ย
ว้ายลูกข้อย
ฮะ
ลมพัดอะเก็บได้ไหม
ปลิว
ถามถึงใครอะถามถึงใคร
อะ
พ่อใคร
เก็บเลยครับผม
ยังไง
ว่าเลิกโดนแล้วก็เลยไม่อยู่ในใจค่ะ
อืม
เลิกโดนแล้วค่ะ
มีอยู่ในใจคนเดียวนี่แหละเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
คนเดียวนี่แหละ
ปัจจุบันไม่ใช่อดีตจ้ะ
ปัจจุบันสำคัญที่สุด
นี่ใช่ใช่ใช่ปัจจุบันสำคัญที่สุด อดีตก็ผ่านมาแล้ว
อดีตคือขาตั๊กแตนจ้ะ อนาคตคือคะน้าบ่ซื้อ
อดีตคือการตะกะแตนเข้าใจปะมันดีดไหม
โอ้ยอาบน้ำมาเข้า
อืม
อนาคตคือคะน้าบ่ซื้อ
อนาคตคือข้างหน้าว่าซื้อ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเบี้ยว
นี่ คือว่าพร้อมกันดิ
ฮะแม่นบ่
ข้างหน้าเบี้ยว
อะ
แค่เบี้ยว
ขออนุญาตแม่
จ๊ะ
อนาคตคืออะไรนะ พูดใหม่
คะน้าบ่ซื้อจ้ะ
ก็น่าบ่ซื่อ
ป๋าป๋าไม่เข้าใจไหม
อดีตก็คืออดีตนะ
อดีตคือขาตั๊กแตนจ้ะ
ครับ น้องอิงครับแฟนคลับ FC ครับ
เป็นตาซังกับลูกนี่เป็นตาซังแฮง
ภาพนี้หาดูยากนะ แม่หน่อยรื้อในโกดังมาให้ดูเลยนะ
ยังมีอีกจ้ะเดี๋ยวไปรื้อกลับบ้านไปรื้อมาให้ดูอีก
สุดยอด โอ้ยสุดยอดอะน้องอิงอยู่ไหนตอนนี้
เยอะ ต้องอีกนอนจ้ะ
โอเค
อันนี้มันสงสัยอะไรไม่รู้มันบอกคนมาเยอะจังเลยเขาทำอะไรกันวะ
น้องนอนพักผ่อน
เออเนี่ยเออ คนแม่แม่เออมันทำมาทำไมเนี่ย
เออ
คนลูกคนลูก
อ๋อเขาเรียกว่า
เบิ่ง
นี่อันนี้ปลาโมดกินข้าวแล้วไม่เรียกเนี่ยน้ำลายไหลหนวดไหมเนี่ย
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอีกก่อน ทุ่งนาเขียวงามแล้วพี่น้องมาที่นี่จักหน่อยเขาใหญ่ขึ้น เขียวงามแล้วโอ้ยบรรยากาศดีแฮงครับ ถนนเขามา มีบ้านหลังงามๆหลังสวยๆแบบตั้งเทเลอร์อยู่อยู่หม้องเดียวครับ หลังเดียวแล้วก็มีล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาเขียวขจีนะครับ โอ้ อัดฟางไปให้งัวงัวพี่น้องหามึงแบะหน่อย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่วรชัยครับ
สวัสดีครับ กินข้าวแล้วบ่ครับเขาเจ้ากำลังพากันกินข้าวไปกินข้าว
ยังครับ เดี๋ยวให้เพิ่นกินก่อน
โอ้แบะหน่อย กินง่ายอยู่ง่ายบ่ครับนี่
ก็ง่ายอยู่ครับเลี้ยงง่ายอยู่ เพราะว่ามีหัวอาหาร
อืมเสริม
เราก็แค่หาผักมา มาเสริมให้เพิ่น
ผัก ผักเกษตร
ครับ หลักๆคือเพิ่นกินหัวอาหาร
ยอดผักเกษตร จั่งใดก็ออกแม่แพร่พันธุ์แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ตัวนี้น่าสิอีกสองเดือนครับ แต่ตัว
อีกสองเดือนคลอดบ่ครับ
อีกสองเดือนพร้อม
พร้อมสิผสม
แม่นครับเพราะมันยังเป็นตัวน้อยอยู่นะมันยัง
อืม โอ้บ่ทันได้ผสมอยู่
มันยังบ่ทันเป็นวัย
ตัวนั้นเด้หั้นตัวนั้นตัวใด
ตัวนี้พร้อมแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่
อืม
เพิ่นเพิ่นติดสัดแล้ว อายุเพิ่นได้แล้วประมาณแปดเดือน แต่ตัวนี้สิอยู่ประมาณห้าเดือนนี่ล่ะ
ครับ
ยังบ่พร้อมครับ อีกสองถึงสามเดือนนี่ล่ะ
อันท้องนี่ใช้เวลาโดนบ่ท้องจักเดือนครับแพะ
ประมาณสี่เดือนหรือเปล่าสี่เดือนนี่ล่ะ
โอ้ ประมาณสี่เดือนบ่โดนตัวนั้นเนาะ
บ่โดนครับ
นานี่เพิ่นส่วนมากเพิ่นสิหว่านเอาเบิดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับแถวนี้แถวนี้หว่านอย่างเดียวครับเพิ่นสิสามเอา
บ่ได้ดำแม่นบ่ อ๋อ
หว่านแล้วหม้องใดมันมันห่างก็สามเอาครับ
มันห่างก็จั่งสามเอาติ โอ้คันแม่นดำคือสิงามเนาะ
หว่านก็งามเลยครับ แถวนี้
ฝนดีบ่ครับแต่ละปีทางนี้
คือแถวนี้มันเป็นเป็นพื้นที่ที่แบบว่าแล้งก็บ่ได้แล้งจนถึงที่สุด
อืม
ท่วมก็บ่เคยท่วมครับแต่สิเป็นแบบน้ำสิพอดีพอดีนะ
ครับ
เพิ่นก็สิขังเอาแบบฝนตกมาเร่งๆเพิ่นก็สิขังเอาไว้ที่เหลือก็ปล่อยถิ้มปล่อยถิ้มไป มันก็ไหลไปเรื่อย
ทางนี้เพิ่นใช้รถเกี่ยวหรือคนเกี่ยว
รถครับ
รถอย่างเดียวแม่นบ่
แม่นครับรถอย่างเดียวเลยเฮ็ดนาง่ายครับซุมื้อนี้
อืม ครับ เพิ่นได้ปลูกหอมปลูกหยังบ่หรือปลูกแต่ข้าวอย่างเดียว
เขาอย่างเดียวครับแถวบ้าน
ข้าวอย่างเดียว
เป็นเป็นเป็นพื้นที่ที่แบบว่าสบายแรงแล้ว
ครับ
หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จคือเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วบ่มีหยังเฮ็ดแล้วครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอย่างเดียว
อืม คือกันแหละอยู่ทางพู้นก็ทางพู้นไคอยู่ทางพู้นก็มีมันเสริมมีอ้อย มีแต่ว่าข้าวบ่ค่อยมีทางบ้านทางกาฬสินธุ์
เพราะว่าแถวนี้มันบ่มีมันบ่มีไอ้โรงสีโรงที่เพิ่นรับซื้อมันนะ
ครับ
เขารับซื้อแต่ถ้าปลูกก็คือต้องขนไปขายไกลอะ มันบ่คุ้มค่ารถ
อืม
เพิ่นก็เลยบ่ปลูกกัน มันข้าวโพดส่วนใหญ่ก็ปลูกไว้ให้แก่งัวจั่งซี้ล่ะครับ
ครับ โอ้บักม่วงบักตะโลนบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ย พี่น้อง
โลนมาก็บ่มีคนกินครับมีแต่ไก่กิน
แต่ไก่กิน อะนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิขออนุญาตลงไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะอ่าขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพี่น้องเข้ามารับชมมื้อนี้ครับจะได้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะครับ FC ทุกท่านครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับผมสวัสดีครับ